สวัสดีค่ะ นี่คือดอกไม้ที่ลูกสาวซื้อให้ในวันที่เขามาค่ะ
ลูกสาวซื้อให้ค่ะ สวยไหมคะ
Nei, Grønland var ikke her.
นี้หิ้งของบรรพบุรุษค่ะ แม่เพ็ญจะเอาดอกไม้มาอวดเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะที่เขาซื้อให้ คือเอาใส่น้ำเอาไว้วันที่เขาซื้อให้นะคะ จะได้ไม่เหี่ยว พอเช้ามาก็เอามาจัดแล้วก็ใส่แจกันจะเอาขึ้นหิ้งให้เขา ดอกไม้กำใหญ่สดแล้วก็สวยมากเลยค่ะ อันนี้จัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นหิ้งให้เขา เขาจะได้บุญจากการที่เอาดอกไม้มาให้แม่ และแม่ก็เอาขึ้นหิ้งบูชาพระให้เขา เขาก็ได้บุญหลายต่อค่ะ ขอให้เขาจงสุขกายสุขใจยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวยงามมาก สวยไหมคะ แม่เพ็ญเคยไปจัดดอกไม้ในวันงานบุญนะคะ ภูมิใจค่ะ
แม่เพ็ญได้ถ่ายเอาไว้นิดหน่อยแต่ไม่ได้ตัดคลิปค่ะ ก็เลยเป็นคลิปย้อนหลังที่ลูกสาวซื้อดอกไม้ให้ในวันเกิดของเขาวันที่เขามา และแม่เพ็ญก็เอาขึ้นหิ้งเพื่อลูกสาวจะได้บุญค่ะ เขาซื้อให้แม่และแม่ก็เอาบูชาต่อพระพุทธเจ้า เป็นดอกไม้ที่สวยสดมากเลยค่ะ
เปลี่ยนน้ำค่ะ ความจริงจะเปลี่ยนทุกวันแต่บางวันก็ข้ามบ้าง วันนี้ไม่ข้ามค่ะ
เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็จะเอาน้ำขึ้นหิ้งค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เอาขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลย ขอให้ลูกได้บุญเยอะๆ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้เขาจงมีชีวิตอันประเสริฐค่ะ สาธุ แสงประทีปส่องถึงธรรม ถึงพระรัตนตรัย ถึงความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม จงเกิดแก่ข้าพเจ้า และสายเลือดบรรพบุรุษทั้งที่มีชีวิตอยู่ และผู้ละโลกนี้ไปแล้ว และผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
เมื่อจุดเทียนเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็จะกราบพระค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะออกไปข้างนอกอยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าหิมะก็ลงถนนลื่นเดินยากมากเลยค่ะ แม่เพ็ญก็มีกิจกรรมอยู่ในบ้านค่ะ หลังจากที่ไปส่งลูกกลับมาแล้ว เอาดอกไม้แช่น้ำเอาไว้ในแจกัน เช้ามาก็ได้มาจัดเสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นแม่เพ็ญก็จะมาไหว้พระสวดมนต์นิดหน่อย
Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni.
เอาดอกไม้และน้ำขึ้นหิ้งเสร็จเรียบร้อย แม่เพ็ญก็สมาทานศีลไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธินิดนึงค่ะ จากนั้นก็แผ่เมตตาส่งบุญให้ตัวเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้ญาติโยมผู้ใกล้ตัวไกลตัว และทุกท่านที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวร อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ สาธุค่ะ